ของจีนบ้างนะครับ เขาก็มีการทดลองวีซ่าฟรีให้กับ หก ประเทศ โดยเป็น ห้า ประเทศซึ่งอยู่ในทวีปยุโรป นั่นก็คือฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี สเปน เนเธอร์แลนด์ และอีกหนึ่งประเทศในเอเชียคือมาเลเซียครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม หกหก แล้วก็จะทดลองจนถึง สามสิบ พฤศจิกายน หกเจ็ด นะครับ ซึ่งในมุมมองของดร.ไพจิตรวิบูลย์ธนสารครับ จากทางหอการค้าไทยในจีนระบุเอาไว้ว่า หลังจากจีนได้ทดลองให้ฟรีวีซ่า หก ประเทศมา เห็นได้ว่านักท่องเที่ยว หก ประเทศเดินทางมาเมืองจีน เพิ่มขึ้นมามากกว่า สองแสน คนเลยนะครับ แล้วก็คิดเป็นรายได้จากการท่องเที่ยว ก็น่าจะเพิ่มขึ้นมาหลายหมื่นล้านหยวน และตรงส่วนนี้เองน่าสนใจมากๆครับ เพราะว่าจีนนั้นให้วีซ่าฟรีกับไทยจะเป็นการถาวรด้วย นั่นก็แสดงว่าจีนต้องให้ความสำคัญกับทั้งเรื่องของเศรษฐกิจสังคม และก็การเมืองระหว่างประเทศควบคู่กันไป และเดี๋ยวในปีหน้าก็จะครบ